เห็ดลงไปเลย คุยกับคนหน่อยจ้ะ อยากให้แม่แต่งหน้าให้ น้ำเห็ดออกพี่น้อง ใส่น้ำหลายโพด เอ้า ไปค่ะ ไปแซ่บๆ นำข่อยพี่น้องจ้า หมกเห็ดร่ม นี่ค่ะ เห็ดร่มเนาะ ที่สาวเดือนได้มาจ้ะ สาวเดือนก็จะล้างขูด ขูดอันดำๆ ออก สาวเดือนก็จะมาหั่น สาวเดือนจะหมกค่ะพี่น้องค่ะ ขาเห็ดร่มแก่เลยค่ะเด้อ หญ้า ก็เลือกเอาแต่แบบว่า อันเนี้ย แก่ ที่มันอ่อนกินได้เนาะ ยากค่ะ ขาเห็ดอันนี้ ค่ะ หมกหลายเติบอยู่ ไว้กินวันหลังเนาะ ดอกอวบ โอ้ย <laughs> ดอกอวบอัน เพิ่นงอ หมกไว้นี่ล่ะจ้ะ กินหมดนี่แหละ บ่ได้ปาดดอกใหญ่ให้เบิ่ง ว่าสิเตรียมของแล้วจั่งสิถ่าย <laughs> หมกใส่หมูสามชั้น เดี๋ยวจะบอกว่าหมกใส่หยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ พอแกงปุ๊บมันก็ยุบเลยจ้ะ เห็ดขึ้นมา มันหลาย ตาฮักดอกอ้วน หลายเติบ หมกใส่หมูสามชั้น ก็ให้มันเป็นแบบว่ามีมันน่ะจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวเดือนพาทุกคนมา หมกหม้อเห็ด <laughs> ใส่หมูสามชั้น ไม่หน่อไม้เลยจ้ะ หมกหม้อเห็ด เดี๋ยวเราก็จะผัดเครื่องก่อน ผัดเครื่องให้หอมก่อน ผัดหมูไหมจ๊ะ ผัดหมูให้สุกก่อนเนาะ ใส่เครื่องที่ตำลงไปด้วย ใส่ลงไปผัดเลย เครื่องที่ตำก็ตะไคร้ หอม หอมแดง กระเทียมค่ะพี่น้องค่ะ นี่ข้าวเบียร์ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ลงไปผัด <laughs> ใส่หอมแดงด้วย แบบซอยจ้ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ เปิดว่าคุ้มให้พี่น้องเอ้ย ผัดหมูมันสุกประมาณ 50-60% ค่ะ สาวเดือนใส่บักแข้งนำค่ะพี่น้องค่ะ ใส่แข้งด้วย ใส่แข้งด้วย ใส่เห็ดทิ้งลงไปจ้า โอ้ย ฮะ อะไร ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวแม่ทำให้นะ ใส่เห็ดลงไปเลย คุยกับคนหน่อยจ้ะ อยากให้แม่แต่งหน้าให้ แม่แต่งให้นะ เต็มกระทะ ใส่น้ำคะน้าลงไปค่ะ น้ำคะน้าคั่นนะ เฮ็ดคือจั่งหมกหน่อไม้เลยค่ะ เอาหมูลงไปผัด ผัดก่อน เหมือนกันเลยค่ะ ใส่ข้าวเบือเหมือนกันเลยค่ะ ข้าวเบือตำเหมือนกันเลย แล้วก็ยุบค่ะพี่น้อง แล้วมันก็สิยุบลงพวก ปรุงรสจ้า ปรุงรสเหมือนนั่นไปเลย คือหน่อไม้เลยจ้ะ ใส่ชูรส สาวเดือนใส่รสดีด้วยค่ะ หน่อยนึง น้ำปลาใส่ลงไปค่ะ ปลาร้า ข้อยเฮ็ดคือกันแหละค่ะ กับหมกหน่อไม้เนาะ ใส่หมูสามชั้น แซ่บบ่ หอม หอมขึ้นมาทันที ลงปลาร้าลงไป พู้นล่ะค่ะ เฮาก็คนให้น้ำมันแห้งเลยจ้ะ คนเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็เปิดไฟเบาๆ นิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ ปานกลางค่ะ <laughs> แกงไปแกงมา หมกไปหมกมา น้ำเห็ดออกพี่น้อง ใส่น้ำหลายโพด เอ้า ใส่ผักชีกับต้นหอมลงไป บ่ได้มีผักหยังก็ใส่ลงไป แซ่บบ่ ไปซิมแล้วแซ่บๆ เนาะ แล้วน้ำมันก็ลงค่ะ ให้มันสุกๆ จักหน่อยเลย แซ่บคือเก่า <laughs> หมกเห็ด หมกเห็ดหรือแกงเห็ดเนี่ย ไปค่ะ ไปแซ่บๆ นำข่อยพี่น้องจ๋า หมกเห็ดร่ม